สวัสดีครับ TSP All Sport นะครับ วันนี้มาคุยกันถึงทีมทีมหนึ่งนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับในถ้วย Conference League นะครับทีมนั้นก็คือเชลซีนะครับ ฟุตบอลถ้วยของสโมสรยุโรปเนี่ย3รายการเราได้คู่ชิงกันหมดแล้วนะครับถ้วยใหญ่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอินเตอร์มิลานซึ่งความน่าสนใจก็คงอยู่ที่เป็นการเจอกันระหว่างทีมที่ยังไม่เคยเป็นแชมป์อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับทีมที่เป็นแชมป์มาแล้ว3สมัยเข้าชิงมาแล้ว6ครั้งอย่างอินเตอร์มิลานนะครับหรือว่าถ้วยยูโรปาลีกนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมจากอังกฤษสเปอร์สเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งนอกจากการลุ้นแชมป์รายการนี้แล้วนะครับเดิมพันสำคัญของทั้ง2ทีมก็ยังอยู่ที่การคว้าตั๋ว แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งจะเป็นโบนัสสำหรับทีมที่ได้แชมป์ในรายการนี้เนี่ย ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าด้วยนี่อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้ ไปกว่าการได้แชมป์ได้ trophy เลยนะครับ ทีเนี้ยคอนเฟอเรนซ์ลีกมันเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีตัวแทนจากอังกฤษกับเรอัลเบติสของสเปนนะครับซึ่งเบติสเนี่ยนะครับยังไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรนะครับ ยูโรเปียนคัพหรือว่าในชื่อปัจจุบันแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่าคัพหรือในชื่อปัจจุบันคือยูโรปาลีกนะครับ คอนเฟอเรนซ์ลีกรายการที่เนี่ยพวกเขาเพิ่งจะได้เข้าชิงเนี่ยหรือจะเป็นรายการ คัพวินเนอร์สคัพซึ่ง เป็นรายการที่มีมาในอดีตแล้วก็ไม่มีแล้วในปัจจุบันนะครับเบติสยังไม่เคยเป็นแชมป์เพราะฉะนั้น ความตื่นเต้นของเบติสก็มีนะครับมานูเอล เปเลกินีนะครับกุนซือชาวชิลีก็เคยมีความสำเร็จในการทำทีมแต่ว่านี่จะเป็นเรียกว่าอีกก้าวหนึ่งของเขาถ้าเกิดว่าพาเบติส ได้แชมป์สโมสรยุโรปได้เป็นครั้งแรกจริงๆในประวัติศาสตร์ของเบติสเนี่ยแชมป์ลีกของประเทศสเปนก็เพิ่งจะได้แค่สมัยเดียวนะครับโอ้โหนานมาละนะครับเกือบ100 ปีละ ขณะที่เชลซีทีมที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่มาแบบเรื่อยๆนะจริงๆแล้วเชลซีก็ประสบความสำเร็จมาเป็นระยะระยะนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ในฟุตบอลระหว่างประเทศจริงๆแล้วเชลซีเนี่ยเคยได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับตั้งแต่ยุค 70s แล้วนะครับยุค 70 เชลซีได้แชมป์เวลานั้นนะคือปี 1971 นะครับฟุตบอลคัพวินเนอร์สครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเชลซีก็มีห่างหายจากความสำเร็จมีจุกตกต่ำบ้างนะครับจนมาได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยใน ฟุตบอลสโมสรยุโรปเนี่ยครับก็คือถ้วยคัพวินเนอร์สครับถ้วยเดิมนะครับในปี 1998 ก็แค่ปีเดียวก่อนที่รายการนี้จะถูกยกเลิกไปนะครับมาควบรวมกับฟุตบอลยูฟ่าคัพ คัพวินเนอร์สคัพเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ก็คือ จะเอาทีมที่ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยของแต่ละลีกแต่ละประเทศเนี่ยมาเตะกันนะครับแชมป์ FA คัพแชมป์ DFB โพคาวแชมป์โกปาเดเลแชมป์โคปาอิตาเลียพวกเนี้ยแชมป์เฟรนช์คัพพวกเนี้ยแชมป์บอลถ้วย เอามาเตะกันตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นถ้วยที่ผมว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีนะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องล้มเลิกไปก็เอามาควบรวมกับยูฟ่าคัพแล้วก็ใช้ชื่อยูฟ่าคัพเดิมมาจนถึงอีกสัก10ปีนะครับประมาณสักปี 2009-2010 แถวๆเนี้ยก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นยูโรปาลีกแล้วก็ใช้มาจนเป็นปัจจุบันเพราะนั้น ยูฟ่าคัพยูโรปาลีกคือถ้วยเดียวกันนะครับคัพวินเนอร์สคัพไม่มีแล้ว ยูโรเปียนคัพยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือถ้วยเดียวกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีถ้วยยูเอฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยซึ่ง เชลซีจะชิงกับเบติสนี่แหละในวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนะครับวันถ้วยยุโรป 3 รายการเนี่ย ถ้วยรองพี่รองยูโรปาลีกจะชิงก่อนนะครับวันพุธที่ 21 พฤษภาคม และวันพุธที่ 28 ก็จะเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็วันเสาร์ที่ 31 สัปดาห์เดียวกันนั่นแหละนะครับก็จะเป็นถ้วยใหญ่ แชมเปี้ยนส์ลีกทีนี้ ความน่าสนใจที่ผมอยากจะพูดถึงเชลซีคือเรื่องอะไรนะครับ เชลซีเนี่ยแชมป์คัพวินเนอร์สคัพที่ผมพูดมาคือ 2 สมัยปี 71 ปี 98 นะครับ เขายังได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปอีก 4 สมัยใน 2 รายการนะครับก็คือฟุตบอลถ้วยใหญ่สุดเลยยูโรเปียนคัพหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีก2 ครั้ง แล้วก็ยูฟ่าคัพหรือว่ายูโรปาลีกอีก 2 ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปทั้ง 3 รายการเลยซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย มันกลับมาเป็น 3 รายการอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่คัพวินเนอร์สคัพมันเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกถูกไหมฮะ3 รายการที่เชลซีได้มาก่อนหน้านี้เนี่ย โอเคคัพวินเนอร์สคัพ ปี 71 ปี 98 แชมป์ยุโรปนะครับในสมัยเป็นยูโรเปียนคัพเนี่ยเชลซีไม่ได้ มาได้ตอนที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วแต่มันคือรายการเดียวกัน ได้ในปี 2012 นะครับแล้วก็ปี 2021 แล้วก็ยูโรปาลีกในสมัยที่ยังเป็นชื่อยูฟ่าคัพเชลซีก็ไม่เคยได้แชมป์มาได้ตอนที่เปลี่ยนเป็นชื่อยูโรปาลีกแล้วนะครับได้ในปี 2013 แล้วก็ 2019 ซึ่ง ทีมที่เคยได้แชมป์ทั้ง 3 รายการเนี่ย ในยุโรปมันก็มีนะอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีม ร่วมเกาะอังกฤษของเชลซีเนี่ยก็เคยได้แชมป์ทั้ง3รายการเนี่ยครบแล้วแชมป์ยุโรปก็ได้มา3สมัยได้แชมป์คัพวินเนอร์สคัพด้วยปี 91 แล้วก็มาได้แชมป์ยูโรปาลีกนะครับในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เพราะนั้นแมนยูไนเต็ดได้แชมป์ครบเหมือนกันแล้วก็ในยุโรปยังมีทีมอื่นๆอีกที่ได้แชมป์3รายการเนี่ยครบแล้วซึ่งทีมที่ได้แชมป์3รายการนี้ครบแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไปเพราะว่าคัพวินเนอร์สคัพ มันสูญพันธุ์ไปแล้วมันไม่มีแล้ว เพราะนั้นทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์คัพวินเนอร์สคัพก็จะหมดสิทธิ์ได้แชมป์คัพวินเนอร์สคัพแล้วถูกไหมฮะแต่ว่ายังอาจจะได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรประมาณนี้ทีนี้ เชลซีพอเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยนะครับทำให้พวกเขามีลุ้นที่จะเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ได้แชมป์ฟุตบอลสโมสรยุโรปของ UEFA หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปเนี่ย ครบทั้ง4ถ้วยอย่างที่บอกนะครับ ฟุตบอลสโมสรยุโรปเนี่ยมันมี3รายการที่ผ่านมาแล้วนะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ย มันหายไปแล้วก็คือคัพวินเนอร์สคัพแต่ปัจจุบันมีคอนเฟอเรนซ์ลีกเพิ่มขึ้นมามันก็กลับไปเป็น3รายการเหมือนเดิมรวมทั้งหมดเนี่ยมันคือ4รายการถูกไหมฮะเชลซีได้มาแล้วทั้ง3รายการนะครับ ถ้าพวกเขาเป็นแชมป์ในวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับเชลซีจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นทีมแรก ที่ได้แชมป์ครบทุกรายการของ UEFA อันนี้เราอาจจะไม่ได้รวมซุปเปอร์คัพไม่ได้รวมอินเตอร์โตโต้คัพอะไรพวกนี้นะอันนี้ไม่นับยูฟ่าซุปเปอร์คัพเนี่ยเชลซีก็เคยได้มาแล้ว จะเป็นทีมแรกครับที่ทำได้นะซึ่งก็ถือว่าหรูในระดับหนึ่งเลยแหละ ทีนี้ ลึกลงไปกว่านั้นนะครับมันยังมีเรื่องของ โค้ชเรื่องของผู้จัดการทีมด้วย เชลซีเนี่ย6สมัยที่ได้แชมป์3รายการรายการละ2สมัยเนี่ย ได้มาจาก ผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชเนี่ยไม่ซ้ำหน้ากันเลย6สมัยได้มาจาก6คนนะครับจริงๆแล้วหลายๆทีมเนี่ยเคยได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยยุโรปเนี่ย อาจจะมีกุนซือที่พาทีมได้แชมป์มากกว่า1ครั้งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งก็ยกตัวอย่าง เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยก็พาทีมได้แชมป์คัพวินเนอร์สคัพพาทีมได้แชมป์ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งปี 99 แล้วก็ปี 2008 ถูกไหมฮะเพราะนั้นเฟอร์กี้เนี่ยก็พาทีมได้แชมป์เนี่ย3รายการ3สมัยต้องบอกแบบนี้ถูกไหม หรือว่าอินเตอร์มิลานในยุครุ่งเรืองยุค 60 เนี่ยนะครับทางเอเลโดเอเรล่ากุนซือชาวอาร์เจนตินก็พาทีมได้แชมป์ยูโรเปียนคัพ2สมัยติดต่อกันอะไรแบบนี้แต่เชลซีเนี่ย6ครั้งที่ได้มาไม่ใช่น้อยๆนะฮะ6ครั้งเนี่ย มาจากโค้ช6คนนะครับ ครั้งแรกสุดก็คือคัพวินเนอร์สคัพปี 71 เนี่ยได้มาในยุคของกุนซือเดฟเซ็กตันนะฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครั้งนั้นเนี่ยชิงกันที่เมืองปีเลอุสประเทศกรีซนะครับชนะเรอัลมาดริด2-1 ยุคนั้นนี่ก็จะมีปีเตอร์ออสกูดซึ่งเป็นสุดยอดกองหน้าระดับตำนานของเชลซีเนี่ยนะครับยุคนั้นเลยนะ ปี 98 นะครับรายการเดียวกันคัพวินเนอร์สคัพเชลซีได้แชมป์ด้วยการชนะสตุตการ์ด 1-0 นะครับที่ลาซุนดาสเตเดียม ที่กรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน จานฟังโกโซล่าทำประตูชัยประตูโทนของเกม 1-0 ยุคนั้นคุมทีมโดยจาลูก้าวิอารีครับเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมนะนี่2คนแล้วนะเดฟเซ็กตันกับจาลูก้าวิอารีขณะที่ยูโรปาลีกนะครับเชลซีเนี่ยได้มันตอนที่มีเปลี่ยนชื่อเป็นยูโรปาลีกแล้ว ครั้งแรก 2013 ครับเชลซีได้แชมป์รายการนี้ในยุคของลาฟาเบนิเตสนะครับลาฟาพาทีมชนะเบนฟิก้า2-1 ที่อัมสเตอร์ดัมอารีนานะครับในประเทศเนเธอร์แลนด์นะ ตอนนั้นเฟร์นันโด ตอเรส บานิสลาฟ อิวานโนวิชเนี่ยเป็นคนทำประตูนะครับลาฟานะแล้วก็ในปี 2019 ครับเชลซีก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกอีก 1 สมัยนะครับเป็นสมัยที่ 2 ถล่มอาร์เซนอล4-1 ที่กรุงบากูนะครับประเทศอาเซอร์ไบจานคู่ชิงคืออาร์เซนอล2ทีมจากลอนดอนนะไปชิงกันที่บากูโหเดินทางตั้งไกลนะครับ ยุคนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในมือของมาริโซ ซารีเป็นกุนซือเพราะนั้นเนี่ย4สมัยเนี่ย4คนแล้วนะเดฟเซ็กตัน จาลูกาวิอารี ลาฟาเบนิเตสมาริโซ ซารีขณะที่2สมัยในถ้วยใหญ่นะครับ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย2012 กับ 2021 เชลซีก็ได้มาในยุคของกุนซือ2คนไม่ซ้ำกัน 2012 ก็เกิดขึ้นในยุคของโรเบโต ดิมาเตโอนะครับชนะบาเยิร์นมิวนิกในการดวลจุดโทษที่มิวนิกนะครับหลายคนน่ายังจำกันได้ลูกโหม่งตีเสมอของดิเดีย ดร็อกบาทำให้เชลซีเนี่ยยื้อได้แล้วก็ต่อเวลาพิเศษแล้วก็ยิงจุดโทษก็แก้ตัวได้จาก ที่แพ้ในปี 2008 ที่มอสโกนะแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงจุดโทษที่จอห์นเทอร์รี่ลื่นล้ม 2021 ครับเชลซีก็ได้แชมป์ยุโรปสมัยที่ 2 ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ที่ปอร์โตนะครับเอสตาดิโอโดดาเก่านะ ไคฮาแวร์ตซ์เป็นคนทำประตูชัยยุคนั้นคุมทีมโดยโทมัสทูเคิลเพราะฉะนั้นเชลซีเนี่ยได้แชมป์6รายการ3ถ้วย3 trophy เนี่ยนะครับสโมสรยุโรปจากโค้ช6คนไม่ซ้ำหน้า เดฟเซ็กตัน 1971 จารุกาวิอารี 1998 นะครับโรเบโต ดิมาเตโอ 2012 ลาฟาเบนิเตส 2013 เมาริโซซารี 2019 แล้วก็โทมัสทูเคิลครับ 2021 เวลานี้ครับเชลซีคุมทีมโดยเอนโซมาเลสกา ก็มีโอกาสนะครับแม้ว่าตัวมาเลสกาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้เข้าชิงแล้วแล้วถ้าเขาพาทีมเป็นแชมป์ได้ก็อย่างที่บอกครับมันก็จะเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ของเชลซีขณะที่ตัวมาเลสกาเองก็จะขึ้นไปเป็นโค้ชคนที่ 7 ในหน้าบริษัทของสโมสรเชลซีที่พาทีมได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยยุโรป 7 รายการจาก 7 คนโอ้โหเชลซีเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้ไหมเพราะนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้ของเชลซียังคงสนุกตื่นเต้น รอนัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับแต่ว่าในฤดูกาลปกติก็ยังลุ้น ทำอันดับติดท็อป 5 ให้ได้ครับเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก เพราะนั้นแฟนเชลซีนะครับแม้ว่าแชมป์อื่นๆจะไม่มีแล้วแชมป์พรีเมียร์ลีกหมดสิทธิ์ไปแล้วอะไรก็ตามแต่ว่ายังมี 2 รายการใหญ่ๆให้ลุ้นกัน ทำอันดับติดท็อป 5 ในเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วก็นี่แหละครับลุ้นแชมป์ประวัติศาสตร์ในคอนเฟอเรนซ์ลีกเพราะฉะนั้นแฟนเชลซียังตื่นเต้นได้แบบเต็มที่ครับ
สามารถติดตาม TSP Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ Line Official TSP Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง